สวัสดีครับผม ChacoustiC นะครับคลิปนี้จะมาแนะนำการเล่นเทคนิคที่เรียกว่าคู่8นะครับ แล้วก็ผมยกตัวอย่าง intro เพลงหลวงพ่อคูณของคาราบาวนะครับโอเคก่อนอื่นเพื่อนๆตั้งสายมาตรฐานก่อนนะครับ หากจริงๆ intro เพลงหลวงพ่อคูณนะครับเพื่อนๆต้องเล่นด้วยสไลด์นะครับก็คือแท่งเหล็กที่สวมนิ้วนะครับแล้วก็ เคยเห็นใช่ไหมครับสไตล์บลูก็จะเล่นกันนะครับแต่ว่าผมจะไม่ถนัดนะ ก็คือดัดแปลงมาเป็นคู่8แทนนะครับเพื่อนๆจะได้ฝึกไปเลยเนาะโอเคทีนี้มาทำความเข้าใจง่ายๆนะครับคู่8ก็คือการเล่นโน้ตตัวเดียวกันนะครับที่เสียงต่างกันก็คือเสียงสูงเสียงต่ำนะครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่าง intro หลวงพ่อคูณเลยนะครับเอา3ตัวแรกก่อนนะ เอาแค่นี้ก่อนนะครับอีกครั้งหนึ่ง มาดูที่ตำแหน่งสาย3ก่อนนะครับให้ใช้นิ้วชี้นะครับอยู่ที่สาย3ช่องที่2ครับโน้ตตัวแรก ส่วนคู่8ของตัวนี้ก็จะอยู่ที่สาย1ช่องที่5นะครับให้เพื่อนๆใช้นิ้วก้อยนะครับ ทีนี้วิธีดีดนะครับในคลิปนี้ผมจะสอนวิธีดีดโดยการเพื่อนๆดีด2เส้นเลยนะ ผมจะใช้ปิกดีดสาย3แล้วก็นิ้วกลางนะครับดีดสาย1ลองดีดดูนะ เห็นไหมครับมันเป็นโน้ตตัวเดียวกันนะ ปกติจะมีวิธีดีดอีกหนึ่งแบบก็คือดีดรวบลงไปเลยนะครับแบบนี้นะ แต่ว่ามันต้องมีเทคนิคการอุด ใช้มือนี้อุดสายด้วยนะครับมันจะยากขึ้นไปอีกนะอันนี้ค่อยว่ากันนะครับเอาคลิปนี้ผมจะสอนแบบนี้แล้วกันนะ ทื่อๆไปเลยเนาะเพื่อนๆจะได้ไม่ต้องบล็อกสายนะครับ ต่อไปตัวที่2นิ้วชี้อยู่ที่สาย3ช่องที่4ครับ นิ้วก้อยอยู่ที่สาย1ช่องที่7นะครับ ต่อไปตัวที่3ขยับมาช่องหนึ่งนิ้วชี้มาอยู่ที่สาย3ช่องที่5นะครับ แล้วก็สาย1ไปอยู่ที่ ช่องที่8จะสังเกตว่ามันจะห่างกัน ระยะห่างกัน2ช่องนะครับเพื่อนๆจำตรงนี้ก็ได้ด้วยนะจะได้หาง่ายนะครับ นี้เรากดสาย1เรากดเว้น2ทีนี้รวมกันจะเป็น เข้าใจนะครับ เห็นไหมครับมันจะเว้น2ช่องตลอดเลย ลองดูนะครับไม่ต้องรีบนะฝึกช้าๆไปก่อนนะครับ ต่อไปนะครับวรรคต่อไป อีกครั้งนะ เพื่อนๆสไลด์นะครับสาย3ช่องที่5สไลด์ไปช่องที่7แล้วก็สไลด์กลับ สาย1ก็จะเป็นช่องที่8สไลด์ไปช่องที่10แล้วก็สไลด์กลับเดี๋ยวเล่นให้เห็นภาพนะครับ อีกครั้งหนึ่งช้าๆนะ เพื่อนๆหลักการจำง่ายๆก็คือว่านิ้วชี้เราเล่นแบบไหนนิ้วก้อยเราก็เล่นแบบนั้นนะครับ โดยที่ระยะห่างเหมือนเดิมนะครับเว้นไว้2ช่อง หลักการจำง่ายๆนะครับ เข้าใจนะครับต่อไป นิ้วชี้ไปที่สาย3ช่องที่4นะครับนิ้วก้อยไปที่สาย1ช่องที่7ดีด ต่อไปสาย3มาที่ช่องที่5แล้วก็สาย1ไปช่องที่8จะได้ถึงนี้นะ เข้าใจนะครับ รวมกับที่สไลด์เมื่อกี้ก็จะเป็น เข้าใจนะครับ จากนั้นเพื่อนๆเล่นซ้ำเหมือนเดิมเลยอีก1ครั้งก็จะเป็น2รอบนะครับ จะเป็นอย่างนี้นะ เข้าใจนะครับเล่นเหมือนกันเลย เข้าใจนะครับ วรรคต่อไปนะครับ ช้าๆนะ สาย3ช่องที่4ครับสาย1ช่องที่7ต่อไปสาย3ช่องที่2สาย1ช่องที่5สาย3ช่องที่1สาย1ช่องที่4แล้วก็สาย3ช่องที่2สาย1ช่องที่5รวมกันนะจะเป็น ช้าๆ คล่องแล้วก็ค่อยเร่ง เข้าใจนะครับทีนี้ผมรวมทั้งหมดนะครับช้าๆนะ เดี๋ยวผมอยู่ได้เห็นภาพด้วยนะวรรคแรกก่อนนะครับ ต่อไปวรรคที่2ต่อไปวรรคที่3ทีนี้รวมกันนะครับ ฝึกช้าๆก่อนนะครับไม่ต้องรีบเนาะเดี๋ยวพอเราคล่องแล้วก็ค่อยเร่งความเร็วนะครับผมต่อไปนะครับ อีกครั้งนะครับ สาย3จะเป็นช่องที่5นะครับสาย1จะเป็นช่องที่8นะครับ ต่อไปสาย3ช่องที่7สาย1ช่องที่10ต่อไปสาย3ช่องที่9สาย1ช่องที่12 3ตัวนี้ก็จะได้ ตัวนี้เข้าใจนะครับ ต่อไปนะครับ อีกครั้งนะ สาย3นะครับให้เพื่อนๆสไลด์ช่องที่9นะครับสไลด์ไปช่องที่10แล้วก็สไลด์กลับ ส่วนสาย1นะครับสไลด์ช่องที่12ไปช่องที่13แล้วก็สไลด์กลับรวมกัน ช้าๆนะครับ เข้าใจนะครับ ต่อไป สาย3ช่องที่7สาย1ช่องที่10ครับ แล้วก็สาย3ช่องที่9สาย1ช่องที่12ตรงนี้จะได้ รวมกับที่สไลด์เมื่อกี้นะครับก็จะเป็น อีกครั้งหนึ่ง เข้าใจนะครับเหมือนเดิมครับพอเพื่อนๆได้แล้วเพื่อนๆเล่นซ้ำอีก1รอบก็จะเป็น2รอบนะครับรวมกัน เข้าใจนะครับก็เล่นคล้ายๆกับรอบแรกเลยเอาใหม่นะ ถ้าเล่นด้วยความเร็วมันจะดังประมาณนี้นะครับ เข้าใจนะครับ ต่อไปวรรคสุดท้ายนะครับ อีกครั้งหนึ่ง สาย3ช่องที่7ครับแล้วก็สาย1ช่องที่10ต่อไปสาย3ช่องที่5สาย1ช่องที่8ต่อไปสาย3ช่องที่4สาย1ช่องที่7ต่อไปสาย3ช่องที่2สาย1ช่องที่5รวมกัน อีกครั้งหนึ่ง ถ้าเล่นด้วยความเร็ว อีกครั้งหนึ่ง ประมาณนี้นะครับแต่ถ้าเพื่อนๆคิดว่ายากเกินไปเพื่อนๆก็ฝึกเล่นเฉพาะสาย3ก็ได้นะครับเป็นโน้ตโบเดี่ยวๆไปเลยแบบนี้ก็ได้นะ ฝึกแบบนี้ก็ได้นะครับเฉพาะสาย3อย่างเดียวเนาะแต่ถ้าใครสนใจอยากจะเพิ่มสีสันก็คือฝึกตามที่ผมบอก ที่ผ่านมานะครับก็จะได้ความสามารถเพิ่มเข้าไปอีกก็คือการเล่นคู่8นะครับเนาะโอเคทีนี้ผมจะเล่นมาตั้งแต่ต้นนะครับช้าๆนะ ประมาณนี้นะครับก็ลองไปฝึกเพิ่มสีสันได้นะครับผมก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งที่ผมลองดัดแปลงมาเล่นบนเพลงนี้นะครับยังไงก็คงไม่เป๊ะ 100% นะครับก็ลองฝึกกันดูนะครับเอาไปเพิ่มสีสันได้นะครับโอเคฝึกให้สนุกนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณมากครับ